สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาบอกปัญหานะครับพอดีผมเคยทำตัวแกะกล่องตัว notebook avita นะครับตอนนั้นซื้อมาจาก JD เนาะ นะครับ ก็ซื้อมาได้2เดือนหน่อยๆนะน่าจะ2เดือนนิดๆนะครับตอนนี้มีปัญหาแล้วนะครับ ก็ ไฟก็ มี ชาร์จอะไรได้ปกตินะครับ แต่เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดอาการก็ นี่นะครับกดภาพ แล้วก็ ไม่ติดนะครับ เนี่ยก็ครั้งวันนี้ก็ติดไฟก็ติดขึ้นมานิดนึงวันนี้ก็ไม่ติดนะครับเดี๋ยวลองปิดไฟนี่ก่อนจะเห็นหน้าจอชัดนะครับ ปึ๊บแล้วก็ดับไป ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในประกันด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้เครื่องรุ่นใหม่ๆมัน แกะแล้วมันจะทำอะไรมันต้องแกะออกมาหมดเลยนะ ผมก็เลยติดต่อแต่ตอนนี้ผมติดต่อไปทาง ไอตัวเพจเขานะครับผมก็ติดต่อไปหลายทางนะ ตอนแรกผมก็ติดต่อไปทางเพจเขาก่อนเพจ avita เขาก็บอกว่าจะประสานงานให้นะครับต่อเงียบอยู่เลยก็ติดต่อไปตั้งแต่ จริงๆประมาณคืนวันที่1นะครับแล้วก็เขาติดแล้วก็ติดต่อไปอีกทีวันที่2นะครับเขาก็ตอบมาว่า อาจจะประสานงานให้ ตอนแรกให้ผมไป โยนไปให้เพจก่อนแล้วก็ตอบกลับมาว่าแอดมินขอรบกวนขอเบอร์นะแล้วส่งเรื่องให้ นะผมก็ถาม ส่งเรื่องปุ๊บแล้วก็ เงียบนะครับ ปุ๊บ แอดมินก็นะครับตอบมาก็ยังไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยก็เลยทำคลิปมาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะส่งให้เขาดูว่ามันคงมีปัญหานะ จริงๆก็ไม่นอกจากนั้นผมก็ติดต่อพี่ JD ด้วยนะครับ JD อ่ะเซ็นทรัลนะครับ ก็ เงียบไปไม่รู้ว่าเพราะแต่ตอนนั้นอ่ะผมใช้ เพราะเนื่องจากผมไม่อยู่บ้านนะครับผมก็เลยเอาชื่อแฟน เป็นคนรับนะครับ ชื่อแฟนเป็นคนรับแล้วตอนผมเคลมไปเนี่ยผมก็ใช้เป็นเบอร์โทรกับชื่อแฟนไปไม่รู้ว่ามันส่งมาแล้วแฟนผมไม่ได้ดูแบบเพราะว่าผมส่งไปตอนแรกเนี่ย ยกเลิกเฉยเลยยกเลิกคำร้องงงผมก็งงเฮ้ยอะไรวะแต่นี่ผมก็ส่งไปใหม่นะครับวันนี้ก็เลยส่งไปใหม่ ยังงงทั้งนั้นยกบอกว่ายกเลิกคำร้องแล้วว่าไม่ได้มีเหตุผลอะไรบอกมานะครับไม่รู้มันส่งข้อความอะไรที่มือถือแฟนเปล่า ผมก็เลยยกเลิกคำร้อง ของคำร้องเข้าไปใหม่นะครับ พอส่งไปปุ๊บมันมี message เข้ามาที่มือถือนะแต่มือถือไอ้เครื่องนี้ผมเอามาถ่ายรูปก็ให้เข้าไปพอเข้าไปอีกทีมันก็กลายเป็นเว็บจากจีนอะไรก็ไม่รู้ว่างงมันมากเลย ก็ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับใครจะซื้อรุ่นนี้นะก็ลองระวังหน่อยครับเผื่อเจอมันผมก็ เดี๋ยวขอให้เคลมได้ถ้าเคลมไม่ได้ไงผมก็จะมาทำคลิปบอกนะครับก็ค่อนข้างเซ็งมากนะครับเพราะว่า ไม่ได้ซื้อมาก็กะจริงก็จะกว่าว่าจะไม่ซื้อพวกโน้ตบุ๊กใหม่ละเพราะรู้สึกเหมือนกันว่าเวลาที่มัน Notebook อันนี้มันชอบทำ onboard แล้วก็ข้างหลังมันเป็นฝาแบบแผ่นเดียวนะครับ เราจะแบบเราจะไปเราจะเช็คอย่างนู้นเราจะเช็คขั้นต้นอย่างแรมเสีย หรือเปล่า ฮาร์ดดิสก์มีปัญหาอะไรบ้างเราจะเช็คขั้นต้นเราจะถอดแรมมาแกะออกมาดูจะอะไรเงี้ยเราก็ทำไม่ได้นะครับ หรือตัวอะไรมันไม่แน่นไม่อะไรเงี้ยทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามันบอแบบอแบเงี้ยถ้าแกะไปถึงหมดประกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ยังไม่แน่ใจเลย ก็เอาให้ดูนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อก็ ลองพิจารณานิดนึงแล้วกันเพราะนี่ผมก็เจอปัญหาผมยังเซ็งมากเลยกอาทิตย์หนึ่งแล้ว คือซื้อมาถ้าเป็นปีแล้วพังผมก็ยังไม่ค่อยซีเรียสนะครับแค่อาทิตย์หนึ่งนะดีว่ามันในมันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลอะไร ก็เลยไม่เป็นไรนะไม่ได้เก็บข้อมูลเลยได้เพราะว่าปกติผมจะเก็บข้อมูลใน external มากกว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ